ก็คือสำหรับคนที่จะทำทาวน์โฮมเราเรียกว่าทาวน์โฮมเนาะที่นี่ใช่ปะทาวน์โฮมเป็นโฮมออฟฟิศทำกิจการการค้าด้วยเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาคืออะไรนะคะก็คือหนึ่งเนี่ยเรามาดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องดูว่าลมมันดีไหม
อืม
เวลาเราซื้อนะเลือกซื้อนะลมมันดีไหมถ้าอยู่แล้วลมดีเย็นเขาเรียกว่าพลังงานฮวงจุ้ยเนี่ยเรียกว่าพลังงานชี่ นะชี่คือลมที่ไหนมีลมจำไว้ที่นั่นมีโชคลาภ ที่ไหนมีลมจำไว้ที่นั่นมีโชคลาภ โชคลาภนี้ไม่ได้แปลว่ารวยนะ
อืม
แต่มีโชคแต่คุณจะคว้าโชคได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับ ความเก่งความดีและความเฮงของเราถูกปะแต่โชคมา โชคมาหมายถึงว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปดิ้นรนอ่ะโอ้ยเคยเห็นไหมบางบ้านนะเหนื่อยชะมัดเลยกว่าจะทำมาค้าขายได้กว่าจะได้ตังอะไรมาเหนื่อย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 แต่บ้านเนี้ยโชคดีที่เราเลือกแล้วเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมลมเย็น นี่ขนาดเราอยู่กรุงเทพนะเราเป็นแบบรอบบ้านนี่มีแต่ตึกมีแต่อะไรทั้งนั้นเลยถูกปะ
ใช่
บางบ้านอะลมไม่มีเลย
อือฮึ
สงบเงียบเหนื่อยมากแต่ที่เนี่ยพอมีลมมีโชคลาภส่วนเราจะคว้าไว้ได้แค่ไหน
อืม
ขึ้นอยู่กับตัวเองละที่นี่นี่เราทำอะไรทำอสังหา ทำร้านคอม
คอมค่ะ
ทำร้านคอมแล้วจะทำร้านคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะเพื่อลูกค้ามาส่ง
อือฮึ
แล้วก็แบบว่าซ่อมคอมอะไรต่างๆเนาะ
เป็น เป็นครับ
นะคะว่านั้นที่นี่เนี่ยคือต้องบอกว่าวิสัยทัศน์ของคุณภรรยาเนี่ยฉลาด เรียกดูฮวงจุ้ยก่อนที่จะเข้าอยู่
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้ถ้าเราสร้างผิดฝั่งปุ๊บ กี่แสนเนี่ย
อื้อฮือไม่รู้เลยครับหลายแสนเลยครับ
หลายแสนไหมประหยัดแล้วอย่างน้อยๆวันนี้ประหยัดเนี่ยเอาแค่ห้องที่สร้างนะ ไม่อยากให้สร้างไว้ฝั่งหนึ่งแล้วรถอยู่บางประตูบ้านเพราะเวลาที่รถจอดเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งโอเคไหมแต่ถ้าสมมติเราเลือกตัวอาคารที่เป็นร้านไว้ฝั่งที่เป็นทางเข้าบ้าน
อืม อืม
อย่างน้อยๆเข้ามาเนี่ยเขามาเจอเราแล้ว โอเคไหมแล้วส่วนที่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับส่วน
อืม
private อะ private ซึ่งบ้านกับร้านต้องมีฮวงจุ้ยที่แตกต่างกันฮวงจุ้ยร้านจำไว้ทำไงก็ได้คึกคักที่สุด คนเยอะที่สุด
อือฮึ
มาไงก็ได้ดูวุ่นวายที่สุด แปลว่า มีงานเยอะ
อืม
ถ้าเราเป็นร้านเราเป็นไงเงียบ
อืม
ถูกป่ะ เงียบก็ไม่มีตังค์
อืม
ถูกป่ะว่านั้นร้านดูคึกคักที่สุดดีแต่บ้านเนี่ยต้องเป็นพลังงานหยินทำไงให้รู้สึกสงบที่สุดเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
อาจารย์เลยว่าด้วยพื้นที่จำกัดพื้นที่หน้ากว้างของเราโอเคเราเป็นหลังริมก็จริง นะคะแต่หน้ากว้างเฉพาะตัวบ้านเนี่ยเอาเบ็ดเสร็จแล้วตีสักประมาณ6เมตรจอดรถได้1คัน
ครับ
นะถ้าเรามีอีกห้องหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ควรจอด2คันละแล้วถ้าสมมุติเราไปจอดหน้าบ้านอีกอ่ะมันก็เหมือนกับเอาเพื่อนบ้านก็จอดเราก็จอดเนาะโดยเฉพาะทาวน์โฮมเนี่ยมันพื้นที่ถนนอย่างเก่งก็ประมาณสักอันนี้ตีสัก8เมตร
อืม
แต่โอเคแหละสมมติว่าพอที่นี่ปุ๊บเนี่ยอ่ะนี่นะดูหน้างานเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เราบอกดูพลังงานลมแล้วเนาะ
ค่ะ
2ถ้าเราจะทำห้องขึ้นมา
อือฮึ
ถ้ามันมีพื้นที่แค่นี้เรามีรถ1คันให้เราเลือกที่ทำฝั่งที่เป็น ทางเข้าบ้าน
ค่ะ
นะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเรายังมีพื้นที่ข้างหน้าแล้วก็อาจจะมีพื้นที่ฝั่งนี้ที่เราทำประตูเข้าอย่างนี้ก็ได้ก็ยังเรียกว่ามีลานบริวารมีลานเก็บทรัพย์อยู่นะคะเผื่อว่าโอเคเราไม่อยากจอดในบ้านเราขยับมาจอดหน้าบ้านก็ยังมีลานเก็บทรัพย์อยู่หรือว่าตรงนี้สมมุติเราหันเอาเราเปิดพอดีบ้านหลังริมก็ยังถือเป็นลานบริวารแต่ถ้าสมมุติเราอยู่บ้านหลังกลางด้านหน้าจะไม่เรียกเป็นลานบริวารนะคะเพราะอะไรเพราะคนอื่นผ่านไปผ่านมามันไม่ใช่ที่เราแล้วแต่พออยู่หลังริมเนี่ยริมแบบเนี้ยแล้วมันเป็นซอยที่แบบว่าคนไม่ผ่านไปต่ออื่นแล้วนะหลังริมถ้ามีรถผ่านไปที่อื่นต่อ
อืม
ก็ไม่เรียกว่าหลังริมนะ โอเคไหมบางคนอะโครงการแบบว่ามันเป็นบ้านแล้วแบบเป็นหลังริมแต่มีซอยต่ออันนั้นก็ไม่เรียกว่าเป็นโซนที่เป็นแอเรียที่เป็นลานเก็บทรัพย์ของเราเพราะมันไม่นิ่งเงินมาแล้วหมุนออกเงินมาแล้วหมุนออกโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นบ้านที่อยู่กลางๆที่มีรถวิ่งผ่านเนี่ยเงินเขาจะทำเงินหมุนได้ดี อะไรก็แล้วแต่ที่มีเงินแล้วเป็นเงินลงทุนไปต่อหมุนมาหมุนไปค้าขายอย่างเงี้ยได้ดีแต่ถ้าคุณจะหาเงินเก็บยากเอาวันนี้ใครดูคลิปอาจารย์อยู่เป็นไหมใครที่อยู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ หรือทาวน์โฮมก็ได้แล้วอยู่กลางๆซอยนะคะแล้วเป็นแบบว่ารถผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆไม่ได้อยู่แบบเงียบๆสงบนะเงินน่ะหมุนมาหมุนไปจริงไหมถ้าจริงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราดูแล้วดูลมและลมดีสองดูว่าถ้าเราจะทำร้านเนี่ยอย่าให้มันไปบัง คือบังตรงทางเข้าบ้านได้เพราะเราสามารถทำทางเข้าบ้านอันใหม่ได้ นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำฝั่งนี้เรามาดูสมมุติเราทำฝั่งนี้แล้วรถเราจอดตายฝั่งเนี้ย รถมันจะบังทั้งวันเลย เงินเข้าไหม ไม่เข้าถึงแม้ว่าเราจะทำลานบริวารฝั่งนี้ได้ไหมอาจารย์ก็ได้ก็คือเอารถไปจอดที่อื่นอยู่ดีโอเคไหมแต่ถ้าเราไม่ไปไหนมันคือมันบังอย่างเงี้ยโอเคไหมแต่ถ้าเราทำ ห้องฝั่งนี้ แล้วเราทำทางเข้าฝั่งนี้เราเอารถจอดออกหรือเราจะทำฝั่งนี้ประตูเข้าต่อให้เราไม่ขยับรถออกไปแต่ตรงนี้มันยังเป็นลานเราก็เปิดประตูรั้วกว้างไว้ รับทรัพย์ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้จอดหน้าบ้าน แต่ถ้าเราประตูบ้าน อยู่ฝั่งนี้ นะคะคืออย่างนี้ประตูบ้านยิ่งติดรั้วยิ่งไม่มีลานบริวารอันนี้โดยทั่วไปนะ
อื มอืมอืม
แต่เราอยู่หลังริมแล้วเราเปิดรั้วไว้เราไม่มีรถจอดขวางหน้าบ้านเราแบบบ้านเพื่อนบ้านก็น่ารักมากจอดรถอยู่ในรั้ว
อืม
โอเคไหมอย่างเงี้ยถือเป็นลานบริวารคือมันต้องดูว่าแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันเราจะไปบอกว่าฮวงจุ้ยอย่างนี้ติดรั้วไม่ดีค่ะอาจารย์ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะเหมือนเราอยู่ตรงเนี้ยเราเปิดรั้วปุ๊บเป็นไงถืออาณาจักรหน้าบ้านนี่ถือเป็นของเราเลยถูกไหมเพราะมันไม่มีใครมาไม่มีใครจอด
อืม
ไม่มีใครผ่านด้วย
ไม่มีใครผ่านถือว่าได้ นะคะโอเคไหม และสำหรับใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้ดีนะคะอย่าลืมแชร์แล้วก็แบ่งปันไปให้เพื่อนๆแล้วก็คนที่คุณรักด้วยนะคะรับรองว่าจะมีคลิปดีๆมาฝากอย่างแน่นอนค่ะใครที่ติดตามอาจารย์เมย์จะรวยยิ่งๆขึ้นไปทุกคนเลยนะคะและอย่าลืมนะคะดูคลิปแล้วอย่าลืมไปตาม add ไลน์เป็นเพื่อนกับอาจารย์เมย์ด้วยนะคะ @ นะคะ AJANMAY นะคะ .com นะคะต้องมี at sign อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะหลายคน add มาแต่ไม่มี at sign ไม่เจออาจารย์นะคะและยังไงมาเป็นเพื่อนกันมาติดตามกันนะคะรับรองว่าชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมไปดูคลิปหน้ากันนะคะมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะมากๆเลยสวัสดีค่ะ